สวัสดีครับที่นี่ประเทศไทยครับไม่ใช่ครับที่นี่ประเทศกัมพูชานะครับ เสียมเรียบ สมัยก่อนทำไมเขาเรียกเสียมราฐอันเดียวกันหรือเปล่า
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน แล้วทำไมไม่เรียกเสียมราฐ ทำไมเรียกเสียมเรียบ
เสียมราฐเดี๋ยวมันกลายเป็นของคนไทย
ภาษาท้องถิ่น
เสียมราฐหรือเสียงเรียบเสียมราฐไม่ใช่เสียมราฐไม่ใช่นะ
ซิมเรียบ No.
อ๋อเสียเมื่อก่อนคนไทยเรียกเสียมราฐจริงนะ
ณปัจจุบันก็เรียกเสปราชอยู่ดี
เสียมราฐแต่จริงๆแล้วฝรั่งชาวต่างชาติ ทั่วไป
ก็เหมือนเรียกบางกอกกับ
99%
บางคอก
เรียกเสียมเรียบ แล้วก็ภาษาสนามบินก็เรียกเสียมเรียบนะครับ ก็ภาษาอินเตอร์ภาษาสากล
ที่นี่มี6-Eleven คุณชันชัย
แต่ถ้า
โออีเลเว่น
บ้านเรามี7-Eleven ที่นี่มี 6-Eleven
Cambodia คือประเทศ เขมรแต่ถ้าเป็นขแมร์คือภาษาขแมร์นะครับเป็นภาษาพูดขแมร์นะครับ แต่ถ้าเป็น Cambodia คือประเทศชาติของเขานะครับ ตอนนี้ก็รวมตัวกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลัง active ติดตัวเองนะครับเพื่อให้ก้าวทันสู่โลกเสรีอาเซียนที่จะเปิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับภายในสิ้นปีนี้นี่เองนะฮะก็ดูครับบรรยากาศภายในรถนะครับตอนนี้เราก็เช่ารถ ลิมูซีนนะครับในราคา 1,500 บาทนะครับจะ เสียมเรียบมุ่งหน้าสู่ปอยเปตนะครับเดี๋ยวเราไปพักที่ปอยเปตสักคืนหนึ่งครับเพื่อจะได้ดื่มด่ำ ประเทศกัมพูชาได้อย่างทั่วถึงนะฮะ
แนะนำก็คือถ้าคนไหนจะเที่ยวจากที่นู่นมาที่นี่มาสักสี่คนขนาดนี้พอดีครับเราแชร์รถมันจะพอดีเลยครับมันก็ตกประมาณคนละ400อ่ะ400
ครับ
450ประมาณนี้
อันนี้รถที่เราเช่านี้ราคา 1,500 นะ
1,500 1,500แต่ว่าไม่เป็นไรจริงๆมันถูกกว่านี้แหละขากลับเพราะว่าขากลับถ้า
1,500
โดยส่วนมากคนมันจะมาจากฝั่งนู้นอยากจะเยอะเวลากลับมันจะไม่ค่อยมี อ่า
แล้วเขาไปไหมเขาตีเปล่ากลับด้วยเขาได้คน
ก็ เออใช่โดยส่วนมากมันตีกลับมันก็ไม่ได้คนเยอะอ่ะจริงๆอ่ะเราเหมาได้นะ1,100แต่ว่าเราต้องมาตรง Royal Garden แต่นี่เขานับที่รับที่โรงแรมเลยก็ไม่เป็นไรครับซีเรียสไม่ซีเรียสมันก็โอเคได้เพราะเราอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องเหมาตุ๊กตุ๊กออกมาอีกอยู่ดี
ก็เป็นรถดีหน่อยนะ
อ่าดีหน่อยเป็นโดยส่วนมากที่นี่เขาจะนิยมแคมรี่เขาก็เลยเรียกว่ารถแท็กซี่ที่นี่ก็เลยจะเรียกว่ารถแคมรี่
รถโตโยต้า แคมรี่ รถโตโยต้าแคมรี่นะก็โอเคแอร์เย็นสบาย
อังคอพาราได
ช่วงนี้สภาพอากาศภายนอกนะครับร้อนมากนะครับ
โอ้โหร้อน
ก็
นี่แหละแล้วแดดร้อนอย่างนี้เราไปเดินเมื่อวานนี้ป๋ามาแขนแดงมาแล้ว
ผมเซ็งเลยแบบถ้าเกิดสมมติว่าไปเที่ยวที่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวแล้วมันมีแดดด้วยนะ
ใช่
มันจะเหนื่อยครับมันจะท้อครับแต่ว่าถ้าแดดร่มลมตกโอเค
มันถ้าเกิดไม่มีแดดก็ถ่ายรูปไม่สวยอีกแหละ
แต่ข้อดีของการมีแดดคือถ่ายรูปสวยนะครับท้องฟ้าสีคราม
เลือกเอาก็แล้วกัน
นี่ครับก็บรรยากาศภายนอกช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนจริงแต่ว่าอุณหภูมิร้อนครับ
มันกลัวแดดอะไรครับก็อยู่ทะเลไง
น่าจะ 36องศา 36ถึง38นะครับอุณหภูมิภายนอก และนี่คือบรรยากาศภายในเมืองเสียมเรียบนะครับ เอ๊ะทำไมรถส่วนใหญ่นี่รถนี่เหมือนใช้รถพม่าพม่าใช้ฮุนไดเป็นรถประจำทาง ไม่แน่ใจทำไมเขาชอบรุ่นนี้กันนะ
ในรุ่นไหนครับ
รุ่นเนี้ยพม่าก็ใช้รุ่นเนี้ยฮุนได
รถยนต์เหรอ
รถประจำทางรถบัส
มันพวงมาลัยขวามันไม่ต้องมาแปลงใช่ไอ้พวงมาลัยซ้ายมันไม่ต้องแปลง
ใช้ง่าย พม่าก็นิยมใช้รุ่นนี้
ไม่ว่าเขาตบมือว่าพี่พูดถูก
มันว่าพวกมึงเงียบๆหน่อย
เออ
เนี่ยพี่เล็กฝั่งนี้จะมีโรงแรมใหญ่ๆอยู่เยอะ
นี่สมาธิ
ค่ะ
แต่มันอยู่นอกโซนเยอะไงเวลาเหมาก็เหมา
อืม
ก็ไปแต่ว่าส่วนมากก็จะมากับทัวร์
ก็นี่เป็นครั้งแรกของคุณโจนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทราเวลนะครับแล้วก็ popsia ด้วยครับน่าจะเป็นครั้งแรกที่มา
การใช้เลยครับ
ใช่ครั้งแรกเหรอ
การใช้ครั้งแรกครับ
ที่เมืองนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ที่มาจากเวียดนามครั้งแรกครับ
อ๋อเรามาจริงเราลืมบอกคุณผู้ชมเรามาจาก ไส้ง่อนนะครับ
ของเราของผมจะอยู่ในคลิปผมจะใช้คำว่าทริปพันโลโฮจิมินห์นะฮะ
โฮจิมินห์ ทิพพันโรโฮจิมินห์
โฮจิมินห์ใช่ครับแต่จริงๆเรามามากมากกว่านั้นเพียงแต่ว่าเส้นตรงอ่ะจากโฮจิมินห์ถึงประเทศไทยนะมันอยู่ที่ประมาณ 980 โลนะครับผมก็เลยคิดว่ามันประมาณ1,000 กิโลพอดีนะแต่ว่าทางเครื่องบินเนี่ยอยู่ประมาณ750 กิโลนะครับเป็นเส้นทางตรง
ถึงเขตแดนหรือถึงกรุงเทพ
ถึงกรุงเทพเลยครับที่วัดจาก
ที่วัด
สนามบินสุวรรณภูมิจนถึงสนามบินโฮจิมินห์เลยฮะอยู่ที่นู่นก็นะฮะ750ถ้าเปรียบเทียบก็คือบินไป
ครับ
แม่สไม่ใช่แม่สอดแต่แม่สายครับระยะทางเท่ากัน
อ๋อเหรอกรุงเทพแม่สายเหรอ
ครับกรุงเทพ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับไม่ไกล
ไม่ไกลครับ ที่เราเดินทางมามันไม่ไกลนะ คือทอดหนึ่งประมาณสัก300
แต่
300อะไรเงี้ย
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นการมาท่องเที่ยวต่างประเทศ และโดยเฉพาะในประเทศในสมาชิกอาเซียนของเรานะครับก็
อืม
อยากให้เพื่อนๆติดตามพวกเรานะครับก็เที่ยวแบบนี้เที่ยวให้ครบนะครับถ้าใครพอมีกำลังหรือว่ามี
เอ๊ะวันนี้ทำไมเด็กนักเรียนมันเลิกครึ่งวันหรือว่ามันพักเที่ยงแล้ว อ๋อเป็นไปได้พักเที่ยง
ตอนนี้เที่ยงครับขณะนี้เวลาเที่ยงครับ โรงแรมส่วนใหญ่ที่นี่จะใช้ชื่อคำว่าอังกอร์นะ
ใช่ใช่
จะใช้คำว่าเกาะติดคำว่าอังกอร์มานะครับแล้วก็ตามด้วยเริ่มต้นแล้วก็ต่อท้ายก็
ใช่ใช่อังกอร์วัด อืม
ต่างกันไปนะครับแต่ความนิยมใช้คำว่าอังกอร์นะครับ ก็เพื่อนก็ติดตามที่พวกเราก็มาเที่ยวได้นะครับแบบนี้นะครับพันโลโฮจิมินห์ก็เริ่มต้นจากสนามบินดอนเมืองก็ได้ครับสุวรรณภูมิก็ได้ครับลงที่
อืม ตอนนี้นกแอร์เดือน
โฮจิมินห์
ตุลานี่ครับ หลักแค่ พันเดียวมั้งครับเอ้ย 900
พันเดียว 900
980นะถ้าผมจำไม่ผิดใครจองตอนนี้ไปเลยนะโฮจิมินห์ไปได้ครับ
ได้ สำหรับ
แล้วนกแอร์รู้สึกว่ากระเป๋าจะฟรีด้วยป่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ตอนนี้ low cost airline กำลังแข่งขันกันสูงนะครับ
ใช่ใช่โฮจิมินห์คนไปเยอะ
ก็จริงๆแล้วเห็นบางคนบอกพูดนะครับว่าราคาถูกกว่าท่องเที่ยวในเมืองไทยด้วยซ้ำไปนะครับ
จริงๆนะมาทริปนี้ผมกับป๋าได้คุยกันเลยบอกว่าเที่ยวเวียดนามอ่ะประหยัดกว่าเยอะเลย
ครับ
อาหารการกินก็ถูกกว่าเยอะเลยนะ
ก็เราไปเที่ยว
ใช่ที่เขมรเนี่ยนะข้าวผัดจานหนึ่งอ่ะ3.5 เหรียญ4 เหรียญเลยนะแพง
เอาแต่
ว่าแพง
ที่เขมรนี่ค่อนข้างราคาสูงกว่าเวียดนามเยอะ 2 เท่าครับ
แพงแพงแพง อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการครองชีพ
ใช่ใช่
ภายในเมืองนะครับ
อืมแต่ว่าเบียร์ถูกเบียร์ถูก
ทุกอย่างอาหารแพงแต่เบียร์ถูกเบียร์เหล้าเบียร์ถูกแต่ว่าอาหารการกินนี่แพง
เบียร์ ไวน์อ่ะเบียร์ไวน์อะไรพวกนี้ถูก อาหารกินแพงเพราะว่าบางอย่างมันนำเข้าจากไทยไง
ครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่เข้าไปชมก็เสียเงินด้วยนะครับ
20 เหรียญ
20 เหรียญ
แพงที่พนมเปญที่เป็นวัดพระแก้วก็6 เหรียญนะ
6 เหรียญ
ตัวสเลงเท่าไหร่ผมไม่ได้เข้าตัวสเลงเสียเท่าไหร่นะ
โตสเลงอ๋อมัน6 เหรียญ3 เหรียญนี่แหละ
3 เหรียญบวก6 เหรียญนะบวกไอ้นั่นเป็น6 เหรียญเหมือนกันใช่ไหม
3 เหรียญ6 เหรียญพวกนี้แหละ ที่เขาเที่ยวกันหลักๆก็จะมีเนี่ยครับนครวัดแล้วก็
เออ นครธม
นครธม
ปราสาทตาพรหม
ปราสาทโพ แล้วก็บายนปราสาทบายนปราสาทอะไรนะปา
เออบายน บายนกับนครธมมันก็เหมือนกัน
วาปูน ปราสาทวาปูนแล้วพวกนี้ครับ
อ่า
แล้วก็
ใหญ่เนาะใหญ่เนาะ
โตเลสาบนะครับแหล่งท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชาเองนะครับที่กล่าวมานะฮะก็เพื่อนๆก็มาเที่ยวได้นะครับ ก็ที่ว่าแพงมันไม่แพงอะไรแล้วครับก็แล้วแต่คุณจะทานครับถ้าทานดีหน่อยก็แพงหน่อยเหมือนบ้านเราเราก็เลือกกินได้ครับ
ใช่ใช่ใช่
เราสรุปง่ายๆเราก็เลือกกินเอานะครับว่าถ้าคุณมีเงินเยอะคุณมีทุนเยอะคุณก็เที่ยวแบบสบายๆ ในสไตล์ของคุณครับอย่างพวกเราก็มาแบบนี้ครับ backpacker โอเคนะครับจบคลิปแค่นี้ก่อนครับสำหรับบรรยากาศภายในรถระหว่างทางเดินทางจากเมือง เสียมเรียบไปสู่เมืองปอยเปตครับคาดว่าใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับในการเดินทาง แล้วก็เจอกันที่โน่นครับสวัสดีครับสมิธโจ Travel Channel อย่าลืมกดติดตามครับเพื่อนๆสวัสดีครับ แอบบ้า คลิป
อะไรนะ
โชว์ออฟ
ไอ้สัส คลิปมึงทำแน่ ทำ
เออ
มาจ้างเด็กนักเรียนกด subscribe แล้ว จ้างเด็กให้มันมี Gmail ทุกคน ให้คนละ20ไว้เด็กเรียนโรงเรียนบ้านน้องอีแม่ จ้างมัน เอาลงทุนหน่อยดิ 50 บาท
อ๋อโอ้โหเข้าใจแล้วทำไมคน subscribe เยอะ
อ๋อที่ของซุนี่โจที่มาโรงเรียนได้จ้างเด็กนักเรียนอ่ะ
นี่คุณจ้างเด็กเรียนหรืออนุบาลเหรอวะโอ้โห
จ้างเด็กเรียน subscribe
โอ้
เจอสอนโรงเรียนมัธยมก็หนาวแล้วไหมมัธยมละ1,000 คนเนี่ย
โหเออจริงเนาะห้าโรงเรียนก็หมดแล้วนะ
ทางเรียนก็ได้
แล้วผมถามเรามัน subscribe แล้วเปล่าประโยชน์มันไม่ดูเราอ่ะ
มันอาจจะดูก็ได้
โอ้โหไม่ดูหรอก
เมื่อวานเรามาที่นี่
ของผมมันมีคน subscribe แค่1,000 คนแต่ดูคน 4,000 คนเนี่ย
มันยังมาทำไม นี่ทำไปสนามบินเมื่อกี้ สนามบินมันอยู่ไม่ไกลนะใกล้ๆเขาทำในเมืองหมดอ่ะบ้านเราอะอยู่ไกล <laughs> เมืองมันบ้านเรามันกว้าง
เรามีตึกสูง มันตึกไม่สูง
ถนนหนทางดีนะ กว้างที่ประมาณ18 เมตรแล้ว
กางเกงฟ้าร้อนจริงเลยมาถึงตรงนี้เนี่ยไม่อยากไปนี้
นี่ก็ยังโอเคนะถ้าเกิดไปขึ้นแคมรี่ชาวบ้านโอ้โหทรมานมากนะเพราะมันจะนั่งหน้าสองนะ เออข้างใน